ละพอแล้วพอวันไม่บาย ไปน้ำตกรุงที่ มีรักใครแล้วทำที เอาไปไม้ไปมา แล้วพี่จะพาน้อง ไปเที่ยวทะเล เรือลงเล เราพี่จะพาน้อง ตอนดึกทุกวันเราไปนั่งชมกันด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแล ดูมโนราเที่ยวงานทางการซื้อสับประเพณีไปขอพรไอ้ใครสุขใจวันเจดีย์ขอให้สองเราที่รักกันตลอดไปว่าโอ้ว่าโอ้ ไปเที่ยวทะเลเรือล่องเล
แล้วก็มีขนมครกนะคะมีทองม้วนนะคะ
ขนมครกนะครับ
มีขนมบ้า ขนมสาบ แล้วก็ขนมพิมพ์นะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลย ต้องบอกว่าประมาณ ยี่สิบ รายการด้วยกันนะคะ อยู่ทางด้านข้างเวที
มาถึงก็คือ ในโซนของ ผลิตภัณฑ์จากผ้านะครับในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับซึ่งขณะนี้ครับท่านประธานในพิธี ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาครับท่านรองอำนาจชูทอง
ค่ะ ก็เดินทาง
ก็ได้เดินทางมาถึง
ค่ะ
ภายในงานแล้วนะครับ ขณะนี้คณะนางรำนะครับจาก
รำต้อนรับท่านประธานนะคะ
ชมรม ลูกเจ้าพ่อหลักแพนะครับนำโดยพี่สุพลจันทร์จันทานะครับซึ่งก็เป็นประธานกลุ่มสตรี
ค่ะ
ผังเมืองสี่นะครับในเขตเทศบาลนครยะลา วันนี้กว่าร้อยชีวิตนะครับที่มาต้อนรับท่านประธานนะครับในการโครงการงานวัฒนธรรมสร้างสุขจังหวัดยะลานะครับ
แล้วก็มีขนมครกนะคะมีทองม้วนนะคะ มีขนมบ้า ขนมสาบ แล้วก็ขนมพิมพ์นะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลย ต้องบอกว่าประมาณ ยี่สิบ รายการด้วยกันนะคะ อยู่ทางด้านข้างเวที
มาถึงก็คือ ในโซนของ ผลิตภัณฑ์จากผ้านะครับในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับซึ่งขณะนี้ครับท่านประธานในพิธี ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาครับท่านรองอำนาจชูทอง
ค่ะ ก็เดินทาง
ก็ได้เดินทางมาถึง
ค่ะ
ภายในงานแล้วนะครับ ขณะนี้คณะนางรำนะครับจาก
รำต้อนรับท่านประธานนะคะ
ชมรม ลูกเจ้าพ่อหลักแพนะครับนำโดยพี่สุพลจันทร์จันทานะครับซึ่งก็เป็นประธานกลุ่มสตรีผังเมืองสี่นะครับในเขตเทศบาลนครยะลา
ค่ะ
วันนี้กว่าร้อยชีวิตนะครับที่มาต้อนรับท่านประธานนะครับในการโครงการงานวัฒนธรรมสร้างสุขจังหวัดยะลา
แล้ว
เอาเลย เอาละครับซึ่งขณะนี้ครับท่านประธานในพิธีครับท่านอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับ ส่งไม้ต่อนะครับจากชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับของพี่สุมนจันตันทรานะครับกับคณะนางรำกว่าร้อยชีวิตนะครับส่งต่อขึ้นด้านบนเวทีนะครับกับคณะดีเกฮูลูซึ่งก็เป็นการผสมผสานนะครับ
ค่ะ
เอาละครับนี่คือความหลากหลายนะครับอาจารย์
ค่ะก็เรียกว่าเป็นการส่งไม้ต่อนะคะสำหรับการแสดงนะคะจากนางรำนะคะที่ต้อนรับท่านประธานนะคะส่งไม้ต่อมายังดีเกฮูลูบนเวทีของเรานะคะ
กับเรียนท่านประธานในพิธีครับท่านอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ท่านนายกมุกตามาถาครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ท่าน อภิญญาสุวรรณนะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดยะลาท่านยุสินจินตภากรนะครับประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดยะลาหัวหน้าส่วนราชการนะครับพี่น้องชุมชนในเขตเทศบาลนครยะลาที่เข้มแข็งนะครับประธานคณะกรรมการมูลนิธิแม่กอเหนียวนะครับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนรวมถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับและก็พี่น้องประชาชนที่มาร่วมในพิธีเปิดนะครับโครงการลานวัฒนธรรมสร้างสุขจังหวัดยะลาซึ่งจัดขึ้นนะครับณสนามโรงพิธีช้างเผือกในวันที่ สิบเจ็ด นะครับในวันนี้
เรียน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมนายมุกตามะทา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ในนามของคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการลานวัฒนธรรมสร้างสุขจังหวัดยะลา ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยะลา หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถยะลา และสภาวัฒนธรรมยะลา จัดโครงการลานวัฒนธรรมสร้างสุขจังหวัดยะลาประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนและประชาชนมีส่วนร่วมในการศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์เรื่องราวมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม และส่งเสริมบทบาทของหน่วยงานทางวัฒนธรรมและเครือข่ายทางวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดยะลา ในการเผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรมของชาติและท้องถิ่น รวมถึง เสริมสร้าง ฐานรากวัฒนธรรมให้เกิดความเข้มแข็ง การจัดโครงการได้ดำเนินมาตั้งแต่ช่วงเช้าประกอบด้วยกิจกรรมการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรม การเล่านิทานสามภาษา การศึกการศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และประวัติศาสตร์ชาติไทย การสาธิตและจำหน่ายขนมพื้นบ้านอาหารพื้นเมือง ช่างฝีมือพื้นบ้าน นิทรรศการผ้าไทยผ้าถิ่น การละเล่นพื้นบ้านการตอบปัญหาทางวัฒนธรรมการประกวดดีเกฮูลูและกิจกรรมรณรงค์งดเหล้างดบุหรี่ผ่านงานศิลปะของสำนักงานศูนย์ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดยะลา การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนการดำเนินงานอย่างดียิ่งจากหลายภาคส่วนอาทิ งบประมาณดำเนินการจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยะลา สถานที่จัดงานจากเทศบาลนครยะลา ภูมิปัญญาสาธิตขนมพื้นบ้านอาหารพื้นบ้าน ภูมิปัญญาช่างฝีมือพื้นบ้าน ภูมิปัญญาสาธิตการละเล่นพื้นบ้านกรรมการตัดสินการประกวดดีเกฮูลูจากสภาวัฒนธรรมจังหวัดสภาวัฒนธรรมอำเภอสภาวัฒนธรรมตำบลของจังหวัดยะลา การแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมจากวิทยาลัยอาชีวะบำรุง อาชีวศึกษาผดุงประชายะลากลุ่มสตรีเทศบาลนครยะลา ชมรม ลูกเจ้าพ่อหลักเมืองยะลาและเครือข่ายวัฒนธรรมจากอำเภอต่างๆของจังหวัดยะลา โรงเรียนลำพญาประชานุเคราะห์ ชมรมไทเก๊ก ผู้สูงอายุเทศบาลนครยะลาโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา การจัดกิจกรรมภาพเก่าเล่าเรื่อง และการให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษาที่ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นและประวัติศาสตร์ชาติไทยจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติยะลา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านทัศนศิลป์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาร่วมกับชมรมศิลปินชายแดนใต้ กิจกรรมรณรงค์งดเหล้างดบุหรี่ผ่านงานศิลปะจากสำนักงานศูนย์ประสานงานเครือข่ายองค์กรการงดเหล้าจังหวัดยะลานักเรียนนักศึกษาเยาวชนประชาชนจากทุกอำเภอของจังหวัดยะลาเข้าร่วมกิจกรรม ทำให้การจัดงานโครงการลานวัฒนธรรมสร้างสุขจังหวัดยะลาประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการสมควรได้รับการขอบคุณไว้ณโอกาสนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้ให้เกียรติมอบรางวัลแก่ผู้เข้าประกวดดีเกฮูลูที่ได้รับรางวัลและกล่าวเปิดโครงการตามลำดับขอเรียนเชิญครับ
ครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาท่านมุตตามะทา ท่านวัฒนธรรมจังหวัด ท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดยะลา หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดยะลา หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอและผู้ที่เกี่ยวข้อง ภูมิปัญญาท้องถิ่นแขกผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชน นักเรียนนักศึกษาที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ วัฒนธรรมสร้างสุขจังหวัดยะลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ จากการคำกล่าวรายงานของท่านรองท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา เป็นที่น่ายินดียิ่งที่ทุกภาคส่วนได้ให้ความร่วมมือในการจัดโครงการลานวัฒนธรรมสร้างสุขจังหวัดยะลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ ทั้งซึ่งมีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน โดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรม และเครือข่ายทางวัฒนธรรมทุกเครือข่าย นับเป็นกิจกรรมที่เปิดพื้นที่ เปิดโอกาส และส่งเสริมบทบาทของนักเรียน นักศึกษา ประชาชน และเครือข่ายทางวัฒนธรรม ในพื้นที่จังหวัดยะลา ให้มีส่วนร่วมในการสืบสาน รักษา ต่อยอด รวมถึงส่งเสริมสร้างรากฐานวัฒนธรรม ให้เกิดความเข้มแข็ง ประชาชนมีความสุข มีรายได้ กระผมขอแสดงความชื่นชม และขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยะลา หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถยะลา สภาวัฒนธรรมจังหวัดยะลา และทุกภาคส่วนอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้ร่วมกันสนับสนุน ให้โครงการนี้ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนโครงการลานวัฒนธรรมสร้างสุขจังหวัดยะลาอย่างต่อเนื่องตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดโครงการลานวัฒนธรรมสร้าง จังหวัดยะลา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
เอาละครับขอบคุณท่านประธานในพิธีครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาครับท่านอำนาจชูทองเอาละครับเดี๋ยวเราจะให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ทำการ
ปรับเปลี่ยนพื้นที่นะคะ
จัดเปลี่ยนสถานที่นะครับด้านบนเวทีครับเพียงสักครู่นะครับท่านประธานจะได้ เปิดงานอย่างเป็นทางการครับซึ่งไฮไลท์ของการเปิดงานในวันนี้ครับเราจะใช้สัญลักษณ์นะครับด้วยการตีกลอง ซึ่งเปรียบเสมือนของการแสดงออกนะครับของการเปิดงานที่ยิ่งใหญ่และก็กระหึ่มนะครับโดยใช้กลอง มโนรานะครับสื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์ความหลากหลายในพื้นที่ของจังหวัดยะลาครับซึ่งขณะนี้ครับทาง ดนตรีนะครับก็ได้บรรเลง
ก็เดี๋ยวจะมี มโนรานะคะเป็นคนเชิญไม้ตีกลองให้ท่านประธานนะคะเพื่อใช้กระทำพิธีเปิดค่ะ
ครับซึ่ง ครับซึ่งขณะนี้ครับ มโนรานะครับก็ได้นำ ไม้นะครับเพื่อใช้สำหรับในพิธีเปิดให้ท่านประธานนะครับ ได้ตีกลองนะครับเพื่อเป็นการแสดง ถึงความกระหึ่มและก็ยิ่งใหญ่นะครับของความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับในพื้นที่ของจังหวัดยะลา แล้วครับเดี๋ยวเราจะให้สัญญาณต่อท่านประธานนะครับพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
ห้า
สี
สี่ สาม สอง หนึ่งครับ นะครับขณะนี้ครับ โครงการลานวัฒนธรรมสร้างสุขจังหวัดยะลานะครับได้ ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ด้วยการโหมโรงและการตีกลองนะครับเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการครับ ครับโอกาสนี้ครับขอขอบพระคุณครับท่านประธานในพิธีครับท่านอำนาจชูทองท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดยะลาท่านพลังงานจังหวัดยะลานะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลานะครับผู้แทนจากอำเภอเมืองยะลา
ค่ะ ท่านพลังงานจังหวัดยะลานะคะแล้วก็ส่วนราชการค่ะ
รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านด้วยครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะให้ส่วนราชการนะคะแล้วก็ท่านประธานนะคะถ่ายรูปบนเวทีอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เอาละครับฝั่งทางด้านนี้ครับฝั่งทางด้านซ้ายของเวทีขยับมาด้านขวาครับอ่าสักสามท่านครับอ่าจะได้
ขยับมาทางด้านขวาสักสองท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ
อ่า เอาละครับเดี๋ยวช่างภาพจะได้ จัดนะครับจัดการยืนด้านบนเวทีนะครับเพื่อจะได้สมดุลกันนะครับระหว่าง ความหลากหลายทางวัฒนธรรมด้านล่างนะครับกับ ท่านประธานรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่มาร่วมเป็น
เป็นเกียรติในงาน
ครับหน้าเลยครับขึ้นมาด้านบนเวทีเลยครับ
ค่ะขอเรียนเชิญนะคะคณะสีมาลายูนะคะ
ครับเชิญขึ้นมาทั้งคณะเลยครับ
ค่ะสำหรับรางวัลชมเชยนะคะ ลำดับที่สามนะคะได้รับเงินสดนะคะ สองพัน บาทนะคะพร้อมกับโล่รางวัลค่ะ เชิญทั้งทีมเลยนะคะ
เอาละครับเชิญเลยครับอ่าเชิญเลยครับ ครับรางวัลชมเชยจะเป็น เป็นเงินรางวัลนะครับมอบให้กับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันตั้งแต่ช่วงภาคกลางวันที่ผ่านมาครับ สีบูดายอครับ อ่าเชิญขึ้นบนเวทีเลยครับ
ค่ะ
คณะสีบูดายอครับ
รางวัลชมเชยลำดับที่สองนะคะได้รับเงินสดจำนวน สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
แต่วันนี้ก็จะมีความหลากหลายนะครับมีทั้งจากคณะดีเกฮูลูในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับจากอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาก็มาร่วมด้วยเช่นกันจากปัตตานีก็มานะครับอ่า
ค่ะ
ครับบุญลาบีตาครับอ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ครับก็ถือว่าเป็นการแข่งขันนะครับนำศิลปะ การแสดงนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างดีเกฮูลูนะครับมาร่วมภายในลานวัฒนธรรมสร้างสุขจังหวัดยะลาในวันนี้กันครับ
ค่ะ
สองครับได้แก่ คณะจำปาทองนะครับ
ค่ะ สำหรับรองชนะเลิศอันดับสองนะคะได้รับเงินสดจำนวน หกพัน บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะขอเชิญค่ะ
จากสะบ้าย้อยครับจากสะบ้าย้อย อยู่ตำบลเปียนครับอ่า จากสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับอ่า
ค่ะ ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะเงินสด หกพัน บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะ ก็เดี๋ยวเรามารอรุ้นนะคะอีกสองทีมด้วยกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศนะคะในการแข่งขันดีเกฮูลูในวันนี้นะคะ
รางวัลชนะเลิศครับได้แก่
ได้แก่
ทีมจากคณะสีบงอครับ
สำหรับทีมชนะเลิศนะคะได้รับรางวัลเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะคะพร้อมโล่รางวัลค่ะ
ครับนั่นก็หมายความว่านะครับทีมคณะจากอาเนาะบุลันนะครับก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งไปครับซึ่งก็จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า
ค่ะ
แปดพัน บาทนะครับพร้อมด้วยโล่รางวัลนั่นเองครับ
ค่ะ ก็สำหรับการแข่งขันดีเกฮูลูนะคะก็มีทั้งหมดหกทีมด้วยกันนะคะมีการแข่งขันไปเสร็จสิ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีการประกาศรางวัลเมื่อสักครู่นะคะก็หลายๆคนนะคะอาจจะได้มาร่วมชมกันนะคะแต่อีกสักครู่หนึ่งนะคะในช่วงค่ำก็จะมีการโชว์อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับทีมที่ชนะเลิศค่ะ
ครับ ที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ เอาละครับเดี๋ยวทุกคณะนะครับหลังจากที่ได้รับรางวัลกันแล้วนะครับเดี๋ยวขอเชิญทุกคณะเลยนะครับได้บันทึกภาพได้บนเวทีกับท่านประธาน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานะครับและก็ท่านวัฒนธรรมจังหวัดยะลาครับเดี๋ยวเชิญทุกทีมเลยนะครับทุกคณะเลยครับ
ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเชิญอีกห้าทีมด้วยนะคะ
ครับ เชิญทั้งห้าทีมเลยครับได้ขึ้นมาด้านบนเวทีครับได้บันทึกภาพกับท่านประธานนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาและท่านวัฒนธรรมจังหวัดยะลาครับเรียนเชิญท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดยะลาด้วยครับเรียนเชิญครับท่านยุสินครับขอเชิญขึ้นด้านบนครับ อ่าเชิญที่เหลือเชิญเชิญด้านล่างได้เลยครับ ที่เหลือเชิญเชิญด้านล่างได้เลยครับอ่าเดี๋ยว ครับด้านบนด้านบนเวทีเล็กไปถนัดตาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญด้านล่างด้วยครับเดี๋ยวเชิญด้านล่างนี่ครับอ่า ครับทั้งสามทั้งสามท่านครับเชิญครับด้านล่างครับเชิญครับอ่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับของการแข่งขันทั้งหกทีม ก็ มีทีมหลากหลายนะครับในพื้นที่ทั้งจังหวัดยะลา จังหวัดสงขลาอำเภอสะบ้าย้อยนะครับจังหวัดปัตตานีและก็จังหวัดนราธิวาสด้วยครับ
ดูแล้ว ไม่ใช่ธรรมดา